ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมีโอกาสมาผสมงัวให้ลุงวิทย์นะครับ เพิ่นอยู่บ้านโนนสูงนะครับ ตำบลโนนอาจารย์อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปลุงวิทย์พาไปเบิ่งงัวนะครับ ลุงวิทย์เพิ่นเลี้ยงงัว3ตัวนะครับกะ งัว ประมาณไทยใหญ่ทั่วไปนี่ครับนี่แม่นี่เบิ่งเพิ่นเพิ่นแม่นท้องนะครับนี่บ่ได้ท้องนะครับได้ลูกเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เพิ่นผสมโตนะครับเป็นตัวแม่นะครับเพิ่นเลี้ยงดีขนาดเบิ่งอ้วนขนาดครับ เกี่ยวหญ้าให้กินมื้อจักเทื่อครับนี่ลุงวิทย์
โอ้ยมื้อละสองสามเทื่อพุ่นเลย
มื้อละ 2-3 เทื่อนะครับเบิ่ง ท้องมันนะครับ เนี่ยครับลูกเพิ่นตัวแม่นะครับ ส่วนแม่นี่นะครับเขาผสมหยังก่อนอันนี้ผสม
อันนี้ผสมมัน
พันธุ์หนึ่งเนาะของไอ้
พันหนึ่งครับ
ของบุญน้อมฟาร์มครับไอ้มัมมี่นะครับเนี่ย ใกล้สิคลอดแล้วครับมกราบ่ลุงวิทย์
มกราครับ
อันนี้คลอดกุมภานะครับนี่ นี่ตัวอ้วนนะครับเพิ่นเลี้ยงโอ้เลี้ยงดีๆขนาดนะครับ
นี่มกรา
ตัวนี้มกรานะครับสิคลอดมกรานะครับตัวนี้ เป็นงัวสาวนะครับ แม่นี่ผสมกาเลตเนาะ68นะครับเคฟ68ของวิไลฟาร์มนะครับ ขอดูมกราตัวนี้ผสมเธอเดียวติดเลยนะครับ
ติดไปเลย
ผสมง่ายครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงดีนะครับงัวอยู่นี่ นี่ตัวอ้วนนะครับ มีคนมาให้ราคาบ่ลุงวิทย์หรือยังบ่อยากขายบ่ถามเบิ่งลูกมันก่อนบ่
เพราะ เป็นงัวลูกนะ
โอ้
เลยขายเลี้ยงปันกับลูก
โอ้เลี้ยงปันกันกับลูกนะครับนี่ เลี้ยงงัว3ตัวครับเลี้ยงได้ดีขนาดนี้จะตัวอ้วนเลย ได้ให้กินห้ำหัวอาหารยังบ่ครับ
บ่ได้กินครับ กินแต่หญ้าอย่างเดียว
นี่แต่หญ้าล้วนๆนะครับนี่ก็เฟืองนะครับ
เฟืองหญ้ากับเฟืองหมดเท่านั้น
ขอขอบคุณลุงวิทย์หลายๆนะครับมื้อนี้นะครับ ครับผม